คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดย ดี แท็ก เบอร์มงคลเฉพาะคุณมากำหนดชีวิตที่ชอบด้วยเบอร์ที่ใช่ที่เว็บไซต์และ ดี แท็ก ทุกสาขา
ช่องทาง Facebook ค่ะช่องทาง Facebook ได้เพื่อนเขามาแล้วเขาก็แชร์แล้วก็เห็นแล้วก็อยากมาค่ะ
จริงได้เห็นตั้งนานแล้วนะคะคือตามเพจตาม Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้ได้มีโอกาสได้มา
เขาบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่แค่ไม้ตะเคียนในเรื่องเล่าแต่เป็นเรื่องราวจริงๆคือยังไงฮะ
คือวัดเนี่ย มีชื่อเสียงได้นะครับสมัยนั้นที่ผมมารู้จักพระอาจารย์ต่อใหม่ๆแล้วก็เพราะว่าต้นตะเคียนผมก็ถามว่าทุกคนเนี่ยรู้จักหมดก่อนมีถ้ำพญานาคก็คือเรื่องความปาฏิหาริย์ของต้นตะเคียน
คือเมื่อก่อนที่จะดังคือดังจากตรงนี้
จากตรงนี้ก่อน
ศาลเจ้าแม่ตะเคียนเกิดขึ้นจากครั้งหนึ่งใกล้บริเวณวัดแห่งนี้มีต้นตะเคียนใหญ่จมน้ำอยู่ ปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระรูปหนึ่งที่จำวัดอยู่ที่วัดมณีวงศ์ก็ได้ฝันว่าแม่ตะเคียนทองชื่อมนทาทิพย์มาเข้าฝันและบอกว่าตนสิงสถิตอยู่ที่ต้นตะเคียนทองซึ่งจมอยู่ในน้ำบริเวณบ้านคลองไผ่มานานหลายปีแล้วช่วยให้นำขึ้นมาไว้ที่วัดแล้วจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดเมื่อทำพิธีอัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนทองขึ้นมาจากน้ำแล้วต่อมาจึงได้สร้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองหลังนี้ขึ้น
เพราะนั้นพระอาจารย์ต่อก็เลยไปเอาแม่ตะเคียนขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยประชาชนก็เริ่มหลั่งไหลมากราบไหว้ท่านก็ให้โชคให้ลาภวัดก็เริ่มมีปัจจัยมีเงินทองในการสร้างบูรณะพระอุโบสถสีทองหลังที่เห็นนี้
จุดเริ่มต้นเลยคือตรงนี้เลย
ที่สร้างชื่อให้เลย
สร้างชื่อเลยก็
เหมือนท่านมาช่วยสร้าง
ใช่เริ่มต้นเลยเริ่มต้นเลย
คนก็มาขอเรื่องโชคลาภ
ใช่ฮะแล้วก็พอพอเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยพระอาจารย์ต่อก็ได้อัญเชิญ แม่ตะเคียนเนี่ยกลับไปโดยการตั้งเมรุแล้วก็เผาส่งวิญญาณ ตามตามภารกิจที่ได้มีข้อสัญญาต่อกัน
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเรามาถึงที่นี่ยังไงก็ต้องมาไหว้แม่ตะเคียนก่อนเขาก็ยังเชื่อว่าดวงจิตท่านยังอยู่ที่นี่
ครับอาจจะให้บุญให้กุศลอยู่
แต่องค์แม่ตะเคียนข้าพเจ้านายมดดำคชาภาและทีมงานตามคชาภาไปดูกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมใดถ้าลูกได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ถึงไม่ดีรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีองค์ต้นบรมครูลูกขออนุญาตถ่ายทำรายการตามคชาภาไปดูให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จ
ฮะ
นี่แค่อยู่นครนายกคุณก็มาถ่ายละครบ่อยๆเนาะ
ใช่ไม่รู้เลยเธอจริงนี่เพิ่งรู้เนี่ย
คุณเอก็ไม่รู้มาก่อนเลย
ไม่รู้มาก่อนเลยครับ
ภายในวัดมณีวงศ์ยังมีประติมากรรมแบบจีนที่เรียกว่าวิหารเซียนประดิษฐานอยู่เนื่องจากพระครูปิยรัตนานุกุลหรือหลวงพี่ต่อท่านมีเชื้อสายจีนจึงอยากจะสร้างวิหารเซียนที่รวบรวมองค์เทพตามความเชื่อของชาวจีนเอาไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาขอพร
พี่แจ็คดูด้านบนสุดเป็นพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ที่สุดในวัดมณีวงศ์
ครับ อ๋อที่เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงนู้นแล้วเราเห็นองค์ใหญ่ๆตรงนั้น
ใช่ใช่อ่ะ ชื่อว่าพระพุทธรัตนมณีศรีหทัยนเรศ
ครับ ฮะ
เป็นพุทธรูปที่มีหน้าตักถึง สิบแปด เมตรสูงสามสิบสอง
อืม
เมตร
ครับ
โดยคุณหญิงสมนึกเปรมวัฒนะท่านมาเป็นคนสร้างเอาไว้
ครับผม
นะครับ
แล้วคนที่มากราบไหว้เนี่ยจะขอเรื่องอะไรแล้วก็ต้องมีเห็นแบบผูกเชือกแดงด้วยคืออะไรครับพี่
อืม ก็เขียนชื่อเหรอครับ
เป็นความเชื่อก็คือว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่
ฮะ
ครับ
คุมทั้งสี่ทิศเนี่ยท่านจะประสิทธิ์ประสาทพรที่มีความแตกต่างกันตามความเชื่อพระองค์แรกอาจจะเป็นเรื่องคู่รักอันที่สองจะเป็นเรื่องการงานเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรแล้วแต่ความเชื่อของ
ครับ ฮะ
อ๋อครับ
คน
ครับ
เขาก็จะมีชื่อมาเขียนแล้วก็ขอพรที่จะผูก
อืม
ชื่อตัวเองเอาไว้ในคำอธิษฐานของแต่ละคนนั่นเองครับ
อืม ครับผมนี่ก็คือเวลาใครมากราบไหว้ขอพรก็ตรงนี้เลย
ครับ ใช่ใช่
นะครับก็คือวิหารเซียน
ครับและด้านในก็จะมีพระพุทธรูปทั้งสามองค์
ครับ
องค์แรกคือพระสมณโคดม
ครับ
หรือพระพุทธเจ้าที่องค์ปัจจุบันของเรานั่นเองที่เรากราบไหว้นับถือกัน
พระโคตมะ
อ่า
ถ้าเข้าไปด้านซ้ายมือนะครับ
ครับ
ชื่อว่าพระอมิตรพุทธเจ้า
ครับ
ที่มีความหมายเป็นคำว่าอมิตรพุทธนั่นเอง
อืม
ท่านอยู่แดนสุขาวดี
ฮะ
ดูแลโลก
มิตรพุทธมิตร
หลังความตาย
อืม ครับ
นะครับและองค์ขวามือที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ
ฮะ
นี่นี่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เขาให้พูดเรื่องความรักเหรอเธอ
อุ้ย
คนความรักให้ผูกเชือกนี้เหรอ
ผูกเชือก
ใช่ใช่เป็นความรักกันไง
จริงเหรอเขาผูกกันเยอะอย่างนี้เลยเหรอ มีเงินความรักมันก็มีแต่ถ้าไม่มีเงินความรักมันก็ไม่มี องค์นี้เอามาจากเมืองจีนเลยฮะ
ใช่มาจากเมืองจีนเลยครับ
อืม
ผมก็เพิ่งทราบว่าในการที่จะเบิกเนตรเซียนหรือหรือเทพทางจีนเนี่ยมีความแตกต่างกันของคนไทยถ้าพี่มดดำไปตามวัดจะเห็นว่าใช้แป้งฮะ
ฮะ
แปะเจิมที่หน้าผากที่อะไร
ฮะ
ครับ
ตรงพุทธรูปใช่ไหมฮะแต่ของทางจีนเนี่ยมันแปลกมาก
ฮะ คือ
ก็ใช้กระจกเงา
อ๋อเหรอฮะ
กระจกเงาส่องจนกว่าจะได้องศา
อ๋อเหรอ
ของหน้าเซียนเข้ามาที่กระจก
อุ้ย
เขามีการใช้มุมใช้องศา
กว่าหน้าเซียนจะเข้ามาที่กระจก
ใช่ และหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาถึงใช้แป้งเจิมที่กระจกเพื่อสะท้อนกลับไป
คือไม่แตะที่ตัวองค์
ไม่แตะที่ตัวองค์ซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกซึ่งผมก็ก็เพิ่งมามาได้มีประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ
นี่คือศาลตายายที่พี่พูด
นี่ศาลตายายใจกริบนะครับคนที่เริ่มบริจาคที่ดินสร้างวัดมณีวงศ์แห่งนี้ครับ
ศาลตายายแห่งนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้วัดมณีวงศ์เป็นที่รู้จัก ซึ่งสองตายายก็คือเจ้าของที่ดินเดิมที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงได้บริจาคที่ดินให้สร้างวัดแห่งนี้ จากนั้นก็ได้มาเข้าฝันหลวงพี่ต่อให้สร้างศาลแห่งนี้ขึ้น
พี่หนุ่มครับว่ากันว่าคุณตายายและยายกริบเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครมากราบไหว้เนี่ยก็จะได้โชคลาภกลับไปจริง
ใช่ครับเพราะว่าท่านเป็นผู้เริ่มต้นบุกเบิกของวัดนี้ครับนอกจากเป็นผู้อุทิศทรัพย์แล้วเนี่ยท่านก็เมื่อท่านเสียชีวิตไปคนก็มีความเคารพนับถือท่านท่านก็ให้โชคให้ลาภ
ครับ
เพื่อจะช่วยร่วมบุญในการสร้างวัดด้วย
ที่นี่ยังเป็นต้นตำรับความขลังในการขอพรโชคลาภอีกด้วย อุโบสถสีทองเหลืองอารามแห่งนี้สร้างขึ้นราวพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
พระองค์ไหนฮะที่บอกว่า
องค์องค์กลางครับหน้าสุดเลยครับ
อ๋อเหรอที่ผุดขึ้นมาอันนี้แต่สมัยอยุธยา
โอ้ยนานมากแล้วครับ
อันนี้เอาขึ้นมาเพื่อให้เราดูเดี๋ยวสักพักก็จะเก็บแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วย
เทศกาลนี่ฮะวันหยุดตรุษจีนนี่ครับ
หมดจากวันนี้ก็เอาไป
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะฮะ
ต้องรอที่อาจจะปีหน้านู่นเลยครับ
ครับพี่หนุ่ม
ป่าเลไลใช่ไหมครับ
ด้านในมีพระพุทธรูปปางเลไลในอริยบทประทับนั่งบนก้อนศิลา พระบาททั้งสองวางบนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำส่วนพระหัตถ์ขวาวางหงายมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำและอีกด้านหนึ่งมีลิงถือรวงน้ำผึ้งถวาย ซึ่งพระปางนี้เป็นพระบูชาที่เหมาะสมสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน
บริวาร
อันนี้แหละที่บอกว่าเป็นองค์จริงที่ผุดขึ้นมาจากน้ำ
ครับ
แล้วก็มีงูงูใหญ่ล้อมรอบไว้เนี่ยนะฮะ
ขโมยก็เลยขโมยไปไม่ได้ครับ
มีสิบองค์เหลือองค์เดียวนี่แต่สมัยก่อนอยุธยา
ครับ
นางกวักห้ามือเป็นอีกหนึ่งในเครื่องรางของขลังของวัดมณีวงศ์ที่มีความเชื่อว่าสามารถช่วยในด้านการค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้ยังแฝงคติธรรมเอาไว้ว่าผู้ใดที่บูชาก็จะต้องขยันทำมาหากินให้หนักขึ้นกว่าคนทั่วไป เหมือนกับนางกวักที่มีห้ามือก็จะทำให้เกิดความสำเร็จเป็นเท่าทวีคูณ
เอาละอันนี้แหละคือนางกวักที่ลงข่าวหนังสือพิมพ์
ครับผม
แต่องค์จริงโดนขโมยไปแล้ว
ครับ
การที่มีห้ามือเนี่ย
นี่ครับ
เหมือนบอกว่า ให้เราเนี่ยรวยขึ้นรวยขึ้นห้าเท่า
โอ้
อืม
นี่คือ เชิงอุปมาอุปไมยหรือเป็นปริศนาธรรมให้คนได้เตือนใจ
ครับ
ครับ
ครับแล้วคนจะมากราบไหว้มาขอพรเรื่องอะไรกันล่ะ
ก็เหมือนเรื่องค้าขายครับให้มีกำไรให้ให้ประสบความสำเร็จในการขาย
ครับ อ๋อก็เลยมีกำไรออกมามาถวายอย่างเงี้ยเหรอครับ
ได้ก็แล้วแต่แต่แต่ความเชื่อของท่านก็เอาสร้อยมาถวาย
เป็นสร้อยเป็นกำไล ทราบว่าองค์ที่หายเป็นองค์ยืนใช่ไหม
ฮะ
ใช่ครับ
คุณจะเชื่อนางกวักที่นี่มาก
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าตอนนั้นนะคะก็คือยูลูกชิ้นปลาเนี่ยก็ขายดีใช่ไหมคะแล้วเราก็ขอพรให้ขายดียิ่งขึ้นไปอีกตอนนั้นเราก็มีประมาณสักห้าสาขาค่ะแต่พอเราพอพอเราบูชาเราก็เพิ่มมาเป็นสิบห้าสาขา
อืม
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราขายดีเนาะก็เลยบูชาแล้วก็เห็นทุกคนเลยเดินมาถึงเนี่ยค่ะก็จะแบบเราวางไว้ตรงหน้าเคาน์เตอร์
เออเออ
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นทุกคนแบบเราก็จะใส่เพชรเลยสวยๆใช่ไหมแล้วเห็นทุกคนชอบไปแกว่งแกว่งสักพักหนึ่งกระบุงกระบุงขาดเราก็วางไว้ตรงนี้ซื้อกระบุงมาใหม่แขวนใหม่
ก็เต็มอีก
เห็นทุกคนมาดูแล้วก็แบบจ้องดูแบบเออแล้วก็พูดงามจังเลยนะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเออท่านงามจริงแล้วก็บูชาอะไรปกติแล้ววันดีคืนดีค่ะก็มีแบบว่ามีโจรตอนนั้นที่ลงข่าวหน้าหนึ่งเลยนะคะ
อืม ครับ
ก็มีโจรเข้ามาค่ะใส่หมวกกันน็อกเราก็นึกว่าเข้ามาเนี่ยต้องมาปล้นร้านเราปรากฏว่าเข้าแล้วมือถือ
ฮะ
iPhone iPad วางเต็มเกลื่อนกลาดเลยของพนักงานนึกว่าต้องหยิบกวาด iPad ไปหมดนะฮะหรือกวาด iPhone ไปหมดรุ่นใหม่ๆปรากฏมาถึงแล้วคว้านางกวักแล้วก็ไปเลยขี่มอไซค์ไปเลย
ที่สาขาไหน
ที่สาขาเยาวราช
เอาเหรอ
ผมมาเอานางกวักไม่เอาเงินไม่เอาอะไร
ไม่เอาเงินมีเก้มีแบบมีเงินวางอะไรเงี้ยค่ะมีมือถือมีทุกอย่างไม่ไม่อะไรเอานางกวักไปเลย
มีมือถืออะไรทุกอย่าง
แม่นางกวักก็จะเป็น ห้ามือนะคะ ขอเกี่ยวกับค้าขาย ค้าขายสุดยอดจ้ะ ของแม่นางกวักจ้ะบางคนก็มาขอโชคลาภ บางคนมาขอหน้าที่การงาน บางคนก็ขอมาขอ ขายที่บ้างอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็จะมาจากประจวบมาจากพิจิตรมาจาก นครสวรรค์นครศรีธรรมราชมาหมดจ้ะ
อันนี้เราไม่ไม่อยากการันตีนะว่ามีผลหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วเราได้รับนะได้รับสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานมากขึ้นอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าเราดีอะค่ะมันสบายใจ
เอาละครับแน่นอนนี่คืออย่างแรกที่เรารู้จักกันมาแต่คนอยากจะรู้เรื่องถ้ำพญานาค
ครับ
เราต้องยอมรับครับ สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้ คน มีการแชร์รูปมีการแชร์ภาพ มีการเล่าถึงถ้ำพญานาคที่จังหวัดนครนายกกันเยอะเหลือเกินจนทำให้เกิดกระแสมวลชนครับ ต่อวันวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่นสองหมื่นคน
ถ้าพูดถ้าพูดให้เข้าใจง่ายคือเป็นไอดอลของความดีเป็นไอคอนของ ของการปฏิบัติการให้
เหรียญอันนี้เป็นไม้ไม่น่าจะมีน้ำ
อันนี้เป็นไม้เหรอ
เป็นไม้ค่ะ
ดีไอ้น้ำขึ้นมาตอนอยู่วัดไอ้น้ำขึ้นมาสักครู่ก็หายไป
สนับสนุนโดย ดี แท็ก เบอร์มงคลเฉพาะคุณมากำหนดชีวิตที่ชอบด้วยเบอร์ที่ใช่ที่เว็บไซต์และ ดี แท็ก ทุกสาขา